HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Live นะครับ ช่องเกมกาชาที่จะพาทุกๆท่านไปตะลุยความเกลือนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Goddess of Genesis นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะวันนี้นะครับผมเล่นมาได้ประมาณ 4-5 วัน เพราะว่าเขาเปิดทดสอบ Closed Beta เนี่ยประมาณวันที่ 15 นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 19 นะครับ ที่ผมทำคลิปเนี่ยก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ประมาณก่อนเที่ยงนะครับ เช้าๆช่วงเช้าวันที่ 19 แล้วก็ตามที่เขาประกาศไว้นี่นะครับ เขาปิด Closed Beta นะครับวันที่ 19 เดือน 5 นะครับ ประมาณเที่ยงตรงเนาะข้อมูลต่างๆจะถูกลบทิ้งนะครับ เริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะฮะถ้าเปิด Open เนาะแล้วเขาจะเปิด Open ประมาณเดือน 6 นะครับเขายังไม่แจ้งวันนะวันที่ประกาศไว้ก็คือวันที่ 18 เดือน 5 ปี 2020 นะครับ ต่อไป ในส่วนของ Happy Gacha Day นะครับ ในส่วนของตู้บนสุดผมยังไม่เคยได้เปิดนะฮะ เรามาดู rate กันก่อน rate อยู่ที่ 2.20% เนาะ ต่อไป ผมมีใบเลือกตู้นะครับ 80 ใบ แล้วก็ใบทองที่เปิดตู้อัญเชิญฮีโร่ธรรมดาเนี่ยนี่นะฮะ 71 ใบเนาะ ผมจะขอเปิดตู้หินภูเขาไฟ นี่นะ ในส่วนของตู้ล่างเนี่ยผมมีแล้วนะครับ 2 ตัวนี้ผมขอเปิด 2 ตัวตู้บนเนาะ rate 2.20 ตู้ล่างสุด ใบทองดูก่อน rate อยู่ที่เท่ากันฮะ 2.20% เนาะ ต่อไปอัญเชิญฟรีสักหนึ่งครั้งก่อน เฮ้ย เอ้า โถ่เอ้ย SSR โด ใบฟรีมันชอบเป็นแบบนี้นะครับ ขอให้เล่นจริง เปิดจริงเป็นแบบนี้นะตัวนี้มีแล้วนะครับ จะกลายเป็นเศษชิ้นส่วนไปก็ 50 ชิ้นเนาะ ถัดไป โอเค ผมขอเปิดใบทองให้หมดก่อน ครั้งละ10 ใบ ไป 70 ใบนะครับทั้งหมด ทอง โอ้โห ทองหมดเลยครับ ไม่มีสายแสงสีรุ้งขึ้นมาเลย กลายเป็นเศษชิ้นส่วนหมดเลยเนาะ ครั้งที่2ครับ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวมาแล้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 วตัวอะไรวะ skip เลย โอ้โห
暇ね。世界を混乱させてやろうかしら。
นะ <laughs> ไม่ใช่ตู้เพิ่ม rate นะครับแต่ออกมา ทามาโนะ โนมาเอะนะครับตัวนี้จะเป็นสวยสวยนะ เฮ้ย ดีจังอ่ะหนึ่งตัวนี่มันโคตร beta นะขอย้ำอีกทีเดี๋ยวเขา reset นะ ไป โอ้มันอย่างนี้ทุกเกมเลยมันจะเขาเรียกว่าเหมือนล่อเราให้เขาไปเล่นไง อ่ะไม่ออกแล้วฮะ ไป SR อยู่ที่2ตัวเนาะ มา S S เปรี้ยง โอ้ไม่มีครับผมSR 3ตัว มา เปี้ยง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 โอ้โห เริ่มเข้าสู่สภาวะโหมดปกติแล้วนะฮะ SR อยู่ที่4ตัวนะครับ แปะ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 SR 2เหลืออีก เดี๋ยวเหลืออีกกี่ใบวะ <laughs> ไป มาแล้วครับผมอ่ะมาอีกหนึ่งอ่ะ 2.20 มาโอ้โห โอ้ มีแล้วครับ ได้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะลูซิเฟอร์ครับกลายเป็นเศษชิ้นส่วนไปนะ โอ้ นี่นะครับ ตัวที่ซ้ำนะฮะจะกลายเป็นเศษชิ้นส่วนก็50ชิ้นเนาะเอาไว้อัพดาว นะครับ เหลืออีก1ใบเปิดไป เอ้ากดรัวไป ก็จำเถอะไม่ใช่เป็น SR นะฮะต่อไปใบทองหมดแล้วนะครับผมขอเปิด ตู้นี้ไม่เปิดละเปิดตู้ตัวนี้ได้ไปแล้วนะครับตัวเมื่อกี้นาโอนะฮะขาดตัวนี้ ขอเอาตู้บนก่อน ละกันเพราะว่า2ตัวนี้ผมยังไม่มีเลยสักตัวนะครับ80ใบ ดูเลทกันอีกที 2.20 นะเอาให้มั่นใจ ไป อย่าบอกว่าออกนะแดกคูล่ากับ อะไรเอามาโอ้โห หนึ่งใบหนึ่งโอ้โหหนึ่งใบครับผม โอ้โหมาเรียบร้อย นะ ท่านเขาแดกคูล่า ดีจังนะ เดี๋ยวก็จะรีหมดละ หนึ่งตัวครับซ้ายบนสุด ตรงเลทในตู้นะครับครั้งที่2เปรี้ยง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  มาอีกตัวหนึ่งโอ้โหเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นผมสคิป โอ้ <laughs> สองตัว นะ กลายเป็นเศษชิ้นส่วนไป โอ้อะไรมันจะดีงามขนาดนี้นะเพิ่มดาวกันไป นี่นะครับกลายเป็นเศษชิ้นส่วนเนาะ50ชิ้นนะ ต่อไปครับครั้งที่3อย่าบอกว่าออกอีกนะ ไม่ออกแล้วครับ โอเคไป SR 3ใบ ครั้งที่4ใช่ไหม ไม่ออกครับผม ก็ SR 2นะ ต่อไปอีกสักครั้งหนึ่งไหม ครั้งที่5ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปเปิดตู้ที่2มาอีกตัว โอ้โหไม่ออกครับผม ออกแต่เดคูล่านะครับเบิ้ล2ตัว โอเคเราออกไปดูก่อนว่าผมเหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ได้ SR 3 4ตัวเนาะ เหลืออีก30ใบตู้บนนี้เปิดผมไม่เอาละไอตัวลูซิเฟอร์ ผม ได้เดคูล่าไป2ใช่ไหมแล้วเปิดตู้ที่2เลยดีกว่า เนาะเอาเซเม เนาะ ตัว ขาด1ตัว เผื่อมันออก โอ้โหเงียบเลยโอ้มาแล้วมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยกด skip เลยดีไหมไป โอ้โห
ふうん。
ซ้ำครับ
世界を混乱させてやろうかしら。
เนาะ ตัวนี้เมื่อกี้ออกนอก rate ตัวตู้ธรรมดา1ครั้งครับแล้วก็มาตู้ที่อยู่ใน rate 1ตัว ทามาโมะนะฮะทามาโมะ ก็กลายเป็นเศษไป50ชิ้นนะจ๊ะ ต่อ เซเม เป็นครั้งแรกที่ผมอยากได้ตัวผู้ชาย ออก โอ้โห ไม่ออกครับผม รู้สึกว่าครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ น่าจะหมดละ ก็2ใบนะฮะ SR กดเลย ใบสุดท้ายแล้วฮะ มา อู้เงียบ พระราชาอิสลาม ก็ SR 2 ตัวเนาะ ทั้งหมดนี้หมดแล้วนะครับสรุปนะฮะใบทองใบลุ้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอัญเชิญอุปกรณ์ฟรี1ครั้ง <laughs> เอา ระดับไหน SNR แล้วกันออกมาเลย โอ้โห ระดับ R ครับผมเนาะ สรุปนะครับเราไปดูเศษชิ้นส่วนกันนะว่าเอาไปทำอะไรได้เนาะนี่นะครับตัวที่ซ้ำมันจะมีเศษชิ้นส่วนตัวนี้ตัวละครผมเดี๋ยวไปดูตัวใหม่
さあ
ที่ได้เมื่อกี้เนาะ
始めようか。
ตัวละสีลุ้งๆนะฮะนี่ นะฮะทามาโมะนะฮะทามาโมะ
暇ね。
แล้วก็เดคูล่า
世界を混乱させてやろうかしら。
ตัวที่2
常闇の城へよう
ครับ เศษชิ้นส่วนอัปเกรดได้กดเข้าไปได้เลยนะครับ
迷える子羊よ。
แล้วเราดู เดคูล่าจะเพิ่มดาวกลายเป็น4ดาว นี่นะครับเพิ่ม skill เพิ่ม status ขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ทามาโมะ
常闇の城へようこそ。迷える子羊。
โนะมาเอะอ่ะอัปเกรดอีก
暇ね。
4ดาว ถ้าเกิดว่าเราอัพฮีโร่ไปจนถึง5ดาวนะครับ ก็จะกลายเป็น UR เกรดของตัวละครนะครับ ต่อไปเราไปดู ไม่มีละตัวละครที่เป็นใหม่นะฮะ ก็จะมีเดคูล่ากับ
暇ね。世界を混乱させてやろうかしら。
ทามาโมะ นะฮะ แล้วก็กลับขึ้นไปดูตัวบนสุด ที่ผมได้ชิ้นส่วนซ้ำมา ลูซิเฟอร์ นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นเศษชิ้นส่วนเหมือนกัน50ชิ้นเนาะ
さあ始めようか。
ก็สรุปนะครับเกมนี้ก็สนุกดีนะฮะรอเปิด Open อีกทีนะฮะย้ำอีกทีตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็น closed beta นะครับปิดแล้วผมทำคลิปวันที่19นะครับเดือน5ปี2020เกมเขาจะเปิดประมาณเดือน6ปี2020เดี๋ยวถ้าเกมเปิดผมจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม
生きる権利ではない。